สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง กับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนป้อยเป็นแสนจ้า เป็นจังไดเนาะ ทางเมืองไทยปลอดภัยแล้วเนาะ มันบ่เกิน 2-3 มื้อดอกพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็เคลียร์กันแล้วเนาะ กะตามข่าวอยู่คือกันจ้า ตามข่าวอยู่คือกัน แต่ว่าอยากเว้าเรื่องนี้ ไผก็ห้ามฉันบ่ได้เด้อ อย่ามาแต่งนะจ๊ะ เกิดสงครามอย่าดราม่า เพิ่นว่า โอ้ย สงครามเกิดสิเป็นหยัง เขาบ่ได้ไปแบกลูกระเบิดซอยเพิ่นเนาะ นั่งอยู่เฮือนเนาะ ไผสิว่าไปแต่สั่งก็ว่าตั๊ว กะมันบ่มีดราม่า สิบ่ให้มีดราม่าจังใด กะเธอสร้างประเด็นเนาะ เปิดรับบริจาค เอาบัญชีตัวเอง ใครๆ เขาก็ มันก็ต้องพูดถึงเป็นธรรมดาหรือเปล่าวะ ไม่รู้หรอก ไอ้ความไม่เคลียร์ไม่ใดๆ เนี่ย ก็ตั้งแต่มาทำผิดกฎหมายที่ต่างประเทศแล้วก็มาแล้วใช่ไหม แล้วมาเปิดรับบริจาคใส่บัญชีเจ้าของ สุเป็นบ้าติ ทั้งที่เขามีมูลนิธินั่นมูลนิธินี่ อันหม่องหั้นหม่องนี่ก็แค่แชร์เข้ามา ร่วมบริจาคนี้นะคะ ทางทีมงานของเราตั้งต้นบริจาคไปเท่านี้แล้วนะคะ สามารถไปที่ได้มูลนิธินี้ เพิ่นสิไปร่วมช่วยเหลืออยู่อันชายแดนหม่องหั้นหม่องนี่ก็ว่าไปก็แค่นั้นจ้า บ่ต้องออกตัวแรงจ้า แล้วบาดเนี่ย เกิดสงครามวะติ อย่าดราม่าวะติ เว้ย คนละเรื่องจ้า คนเฮาเฮ็ดผิดแล้วมาเฮ็ดความดี มันบ่ได้บรรทัด มันบ่ได้อันเกี่ยวกันจ้า มันคนละเรื่อง แยกแยะนะจ๊ะ คนละเรื่อง คนละราวเด้อ โพสต์ว่าจังใดนอ เพิ่นว่า โพสต์ว่าจังใดนอ ไหน let me see, let me see อ่ะ เพิ่นว่าจังใดนอ ขอร้องหยุดดราม่าก่อนเถอะนะคะ เพิ่นว่า ช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นยังไง ทุกคนรู้ดี ไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่ FC บริจาคมาแบบไหน รู้ดีเองด่ะ ทุกคนรู้กะสิเฮ็ดจังใดได้ บ่ได้ไปแบกระเบิดซอยเพิ่นแหม เพิ่นเป็นผู้บัญชาการทหาร เพิ่นเป็นนายกพุ้น เพิ่นก็สิสั่งการของเพิ่นตั๊ว บาดนี้ทางซอยเหลือการบริจาค ผู้นั้นผู้นี้ เพิ่นก็มีอันนี้อยู่ของเพิ่นอยู่ ก็แชร์มาก็แค่นั้น สิห้ามคนดราม่ามันห้ามบ่ได้ดอก ห้ามบ่ได้จ้านะคะ สิมาแต่งฉันติ บ่ได้จ้า ทุกคนรู้ดี ไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่ FC บริจาคแบบไหน จุดประสงค์ของเราคืออยากช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยจริงๆ แต่ตัวตืดๆ เองและทีมงานจะล่วงหน้าไปมอบของให้เขาก่อนด้วยตัวเองจริงๆ แยกแยะบ้างค่ะ บ่ต้องไป อันส่งเงินไปให้เพิ่นซื้อของ ถ้าแม่นฮู้จักร้านค้าว่าโซนนั้นทุกวันนี้มีอินเทอร์เน็ตค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ เพิ่นบ่โกงดอกร้านค้านั่น อยู่ใกล้จุดนี้ใช่ไหมคะ ขออนุญาตสั่งน้ำ 10 โหลค่ะ ไปส่งที่จุดผู้อพยพตรงนี้นะคะ อาหารข้าวสารอาหารแห้งข้าวสารกี่กระสอบ โทรไปค่ะ โอนเงินแล้วนะคะ เขาเจ้าก็สิถ่ายรูปเช็คมาให้รับมอบให้ ไม่ต้องไปมอบเองค่ะ เพราะสภาพตัวเองก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ค่ะสาว ไปให้เขายาก อย่าไปสร้างภาระให้เขา ไปสร้างภาระให้เพิ่น บ่ต้องอยากได้ซีนปานนั้น บริจาคก็บริจาคไป ติดต่อที่นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังรวบรวมนะคะ ก็ว่าไป ตัวโอนได้ที่นี่ที่นี่นะคะ ทางเราและทีมงานนะคะ ตอนนี้ประสานงานไปที่จุดผู้ลี้ภัยอันนี้ ได้ข้าวสารจำนวน 20 สอบ เราได้ติดต่อทางร้านไปแล้วนะคะ ยกหูทางร้านก็สิถ่ายรูปแชะมา โอนแล้วนะคะ ส่งข้าวสารไปแล้วนะคะ นู่นนี่นั่น มันมาสิยาก อินเทอร์เน็ตอยู่ในมือ สิแล่นไปหยังให้เขายาก สภาพเจ้าของก็เป๋ๆ นั่นเว้ย ยายกูเว้าแล้วคันแข้ว สิว่าเลยามือไม่พายเอาเท้าราน้ำ บ่เด้อ ไผสิรู้นำฉัน แม่นบ่ เว้าให้ฟังซื่อๆ ไปแล้วก็ยาก เขารักษาความปลอดภัย ไปก็สิเป็นคนผู้หนึ่งซั่นตั๊ว I am a somebody ซั่นตั๊ว แม่นบ่ ก็สิไปให้เขายาก สวัสดีค่ะ คนนี้เลย เว้ย อย่าว่า เลยาว่าเว้าแม่นก็เสียงว่าติ นั่นล่ะ เธอคือกันนั่นล่ะ จ้า สาวนะจ๊ะ สิมาสั่งคนนั้นคนนี้หยุดดราม่าว่าซั่น บ่เฮ็ดให้เขาเว้า เขาสิเว้าติ แม่นบ่ล่ะ ทุกคนก็โพสต์หมดแหละ แชร์หมดแหละ กำลังใจทหารนะ นู่นนั่นนี่นะ โอเค ตอนนี้มีศูนย์ตรงนี้ตรงนี้ บริจาคเลือดที่โรงพยาบาลนี้ อีหยังเขาก็โพสต์กันเบิดจ้า เขาจะโพสต์เบิดจ้า บ่ต้องแสดงโอเวอร์ขนาดนั้นจ้า หมั่นไส้ ข้อหาหมั่นไส้พูดเฉยๆ นี่แหละ ทำไมซิ แล้วอันที่บอกว่า บัญชีไหนก็มีจุดประสงค์เหมือนกัน เข้าใจว่ามันมีจุดประสงค์เหมือนกัน แต่มันผิดกฎหมายจ้ะสาว มันผิดกฎหมายเธอรู้บ่ บัญชีส่วนตัวและบัญชีมูลนิธินะคะ โอเค บางเทื่ออาจคิดหน่อยไปหน่อยน้อยสาวเนาะ ก็คือว่าล่ะ เพราะว่าปกติก็บ่ค่อยพากันคิดกันจะตอนไหนอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ ทำอะไรง่ายๆ แล้วจะเอาว่าทำความดีมาลบล้าง ไม่ได้จ้ะ ไม่ได้ คนละเรื่องนะจ๊ะ โอเค ผู้เพิ่นบ่ได้ไปสงครามมันก็สิเบิ่งม่วน แต่ตัวผู้เบิ่งคายออกก็เบิ่งอยู่ ก็ส่งได้ก็ได้ลุ้นแต่กำลังใจตัว สิอีหยัง แม่นบ่ สามมื้อก็เซา เชื่อสันนี่ เขาก็สิไปสู้กันดอก ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็สิบ่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์คักปานนี้ติ เนาะ ผู้เพิ่นมีอำนาจวาสนาในบ้านในเมือง เพิ่นก็สิคือบ่ปล่อยให้คน อัน ยิงกันบุ่มบุ่มบุ่มตุยตั๊ว เพิ่นก็สิมีวิธีจัดการของเพิ่นอยู่ตั๊ว เพิ่นค่อยได้ไปนั่งเทิงสภา เพิ่นค่อยได้ไปนั่งอยู่หัวประเทศปานนั้น แม่นบ่ล่ะ ถ้าเพิ่นบ่มีปัญญาจัดการ เพิ่นก็สิไปนั่งเฮ็ดหยังตำแหน่งนั้น แม่นบ่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เว้านี่บ่ได้ว่าหยังเด้ ให้ทุกคนสบายใจ ก็ปลอดภัยอยู่ แม่นบ่ล่ะ ก็เว้าในทางเป็นบวกได้ อันไปยุว่าเอามาโลด เอามาโลดนั่น ข้อยก็บ่ได้ยุให้เอามาโลดดอก มันเจ็บปวดนั่นคือประชาชนพี่น้อง หลบออกมา หม่องใดเพิ่นโยนลูกระเบิดไปใส่ก็หยับออก ถอยออกพี้ หยับมาอยู่ในเมือง พื้นที่ปลอดภัยพี้ วัดก็คือสังศาลาบักใหญ่หนึ่ง กับประชาชนไปอยู่ตั๊ว โรงหลอกโรงเรียนในเมืองพี้ หยับเข้ามาไป อันส่งรถไปฮับกันมาตั๊ว แม่นบ่ล่ะ อันนี้ความคิดของข่อยเด้อ ถ้าข่อยถืกเลขข่อยสิสร้างค่ายอพยพให้ริม <laughs> จังหวัดตะเข็บชายแดนดอก แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เพราะว่าอนาคตมันก็ต้องมีอีก อีหลี อนาคตชายแดนก็มีอีก ปัญหามาเยาะมาแยะนี่ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้เว้าข่อยเด้อ สิมาทั่วดราม่า เลยาเว้าไปทั่วทีปเด้อ เอ้า ข่อยก็เว้าความคิดของข่อยเนาะ ข่อยเป็นผู้เว้าความคิดของข่อยเนาะ ปัญหานี่มันเกิดมา 188 ปีละ เขาก็รู้อยู่ว่ามันเสียหายเท่าใด มันเป็นเกมหรือเปล่า บ่รู้ บ่จักนำเพิ่น แต่ว่ามันก็สิเกิดอีกเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเด้อกา กะสร้างค่ะ บ้านผู้ลี้ภัย บ้านผู้อพยพ ถ้าข่อยเป็นนายกนี่ นายกเลยานะคะ ตรงนี้มันใกล้จุดชายแดนใช่ไหมคะ เถิบเข้ามา รัศมีลูกระเบิดเท่าไหร่นะ กี่กิโลเมตรจะมาไม่ถึง ก็ไปสร้างไว้ค่ะ ริมเลาะเบิดเลย สามารถจุคนได้พันคนหมื่นคนก็ว่าไป อันนี้ถ้าข่อยเป็นนายกเด้อ อันนี้ข่อยก็เว้าซื่อๆล่ะ เผลอเจอตั๋วซุมผู้เจ้าไปซื่อๆ ไปซื่อๆล่ะจ้า พอผ่านไปมื้อๆเนาะ เห็นหลายคนซีเรียสแม่นบ่ล่ะ สร้างไว้เลย สาธารณูป <laughs> หยังเกาะ ห้องน้ำห้องท่า ที่อยู่ที่หลับที่นอน มื้อใดเกิดเหตุการณ์ประการใดมาก อ้าว ย้ายไปอยู่พุ้นสู เอารถส่งไปฮับมา แม่นบ่ล่ะ อันนี้คือความคิดของข่อยดอกว่า โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย ห้ามฉันบ่ได้นะจ๊ะ ห้ามฉันดราม่าไม่ได้จ้ะ เสียใจจ้ะ ไม่แคร์